เขารออยู่เขาว่า เขารอที่ไหนไม่รู้ อ๋อสันเจ้าไงอ๋อ12 ปีหมู่ 2นะโหยังแข่งอยู่เลยนะ <laughs> ใครแล้ว เริ่มหลังสองเปลี่ยนตัวเอาเบอร์ 10ออกเอาเบอร์ 4เข้า เปิดเกมไวเลย เบอร์ 9ของหมู่ 45นะครับล็อกโอ้โหล็อกคล่องจริงๆเลย นี่ มันมืออะไรวะน่ะ เมสซี่ป่ะเนี่ยขอทุ่มเองขอทุ่มเอง ไอตัวเล่นไปทุ่มเองก็แล้ว มันใหญ่แต่มันยังเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงไม่แน่ไม่แน่เนี่ยเอาไม่แน่เนี่ยไม่แน่ไม่แน่ ส่งคืนหลังเพื่อนเบอร์ 9เบอร์ 9มองล็อกซ้ายล็อกขวาจับดึงไปครึ่งไปครึ่งมามองเจ้ามันอยู่แต่ลอดขาแต่ลอดขาไม่ได้ ล็อกไปล็อกมาหลอกตัวเองไปแล้ว <laughs> ล็อกไปล็อกมานี่อันนี้ขนาดกองหลังนะเนี่ย นี่ เป็นไงตัวเล็ก อ้าวไม่เตะไงวะเนี่ย พยายามจะไปคืนหลังด้วยเฮ้ย ไปเอาบอลหน้าเลยอย่าไปคืนหลังโอ้โห โอ้โหสาดกว่าจะเอาบอลขึ้นมาผมได้ยิน โอ้ เอาไม่แน่นะต้องเล่นไปเอาเบอร์ 9มาได้แล้วเนี่ยยิงไม่เอาแล้วโอ้เซฟหมู่ที่ 2ไม่เซฟเลยเว้ยเอาเฮ้ย ตกใจลูกยิงเข้าไป ข้างหน้ามีใครเลยมาใส่เตะโถสกัดเขาซี่เมสซี่เดี๋ยวอนาคตเนี่ยไอ้จอนสอง บ้านก็อยู่ใกล้กันนะ เบอร์ที่ 1นะครับ สกัดออกไป ลูกทีมจะลงแล้ว ลูกทีมจะเมาแล้ว <laughs> ลูกทีมจะลงแล้ว ลงน้อง เมาไม่ไหว ตอนนี้ครับตอนนี้เอาแล้วหมู่ที่ 2โดนบี้หนักแล้วเอาแล้วเข้าไปโขกแหมประตูเนี่ยความเก่าของ เฮ้ยกรรมการ ไลแมนวิ่งออกไปดูแล้ว อะไรไลแมนออกมา ไม่มีอะไรครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ระหว่างหมู่ 12กับหมู่ 45รวมกันนะครับแต่ปรากฏว่าหมู่ 12 วัดไก่ชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับ นักฟุตบอลคู่ต่อไปนะครับรุ่นอายุ 3 ปีหมู่ 11พบกับ